ปีที่ผ่านมามันอาจไม่ดีสักเท่าไร อาจเจอเรื่องร้ายไม่สบายใจในบางวัน เหนื่อยกับงานและผู้คน เงินทองหายากมากมายจัง บางครั้งก็มีความท้ออยู่ใช่ไหม ปีนี้จะล่วงเลย ผ่านไปอีกปีที่อดทน ผ่านความสับสนให้เราได้แกร่งขึ้นทุกวัน เก่งแล้วนะต้องรู้ตัว ทุกก้าวที่เธอนั้นเดินผ่าน มันจะสร้างให้เจอสิ่งดีตอนปีใหม่ ให้มีความรักรอบตัว ได้ยินตลอดเวลา ห่างไกลความเหนื่อยล้า พบเจอแต่คนจริงใจ ขอให้สิ่งดีๆ อยู่ไม่ไกลไม่ไกล จะหยิบจะจับอะไรได้เงินได้ทอง ปีนี้จะผ่านไป มันคืออดีตให้ทิ้งมัน ทุกก้าวจากนี้คือปัจจุบันและวันใหม่ จะผ่านมาแล้วได้ยิน เพลงนี้จะเป็นกำลังใจอวยพรรับปีใหม่ สุขกายสุขใจนะทุกคน มีความสุขเยอะๆครับ Happy New Year!